สวัสดีครับ เดี๋ยวจะอธิบายวิธีแก้ Coin Box is full เลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็คือว่าปิดเครื่องก่อนครับผม ปิดเครื่องแล้วหน้าจอจะหายไปนะครับ จากนั้นเปิดเครื่องใหม่ครับ ระหว่างที่เปิดเครื่อง <coughs> จะมีตัวเลขนับถอยหลังนะครับ แปด เจ็ด หก ห้า ให้กด P สี่ กับ stop พร้อมกันนะครับ กดสองตัวนี้นะครับ P สี่ กับ stop พร้อมกัน จากนั้นเขาขอรหัส <coughs> ให้ใส่รหัสเข้าไปครับ P สาม P สอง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  สี่คู่อะครับ <coughs> พอเข้าได้ปั๊บจะขึ้นว่า เอ่อ ใช้ไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้ว ใช้ไป สองร้อยสี่สิบเจ็ด จำนวนเหรียญที่ได้รับเป็น หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม เหรียญนะครับ เราต้องเคลียร์ตรงนี้ออกให้หมด วิธีเคลียร์ก็คือว่า กด P หนึ่ง แช่ไว้เลยครับ ไซเคิลหายไปแล้วครับ กด P สาม แช่ไว้ ยอดรวมหายไป กด P หก แช่ไว้ ยอดจำนวนเงินก็หายไปครับ เอาใหม่นะครับ กด P หนึ่ง แช่ กด P สาม แช่ กด P หก แช่ จากนั้นออกมาได้ครับ กดออกครับ ก็สำเร็จแล้วครับผม ขอบคุณมากครับ